สวัสดีครับ ป๋าโก้สุริโยบาทาครับนับมือโก้ไปนาครับ
บ๊ายบาย เอามามันหายจะไปแบ่ง
วันนี้มาส่งน้องมานะครับมานะบ่ได้เอารถมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ครับผมเพิ่นสิไปกับพ่อวัดเพิ่นครับ
เพราะว่าจะเอา เพราะว่าเราจะเอา ฝากกันเอามาไว้ เอาน้ำหอมไม่ให้เก่งนี่ดิเพราะว่า เออน้ำหอม นี่ทางกระจกนี่ เอาขนมไปฝากเขาเจ้าไว้หรอ
ตอนนี้รอพ่อวัดอยู่
เอ้ยปวดแถวปวดแถว
สุดท้ายทำเพื่อคนตัวจารา ลบเอ้ยถ่ารถเด้อ
<laughs> โอ้ยหิวข้าวจังไม่รู้จะกินกินแต่ข้าวต้มได้
กินหิวอยู่นี่
มันยำบ่ได้แม่ เจ็บแผลผมมีฟัน ป้าแล้วพี่เราก็ไม่
เอ้าเรากินยังอยู่เด้
ใส่
นี่เด้
อุ้ยได้อยู่ได้นี่เขาเต็มอยู่
เรียกบักหลาย เอออิ่มอยู่เด้นี่บ่ได้เปลืองพร้อม
อยากถ่ายคลิปเดียว แต่มันมีมือถ่าย คนเบิ่งคลิปเยอะ นี่แหละถ้าจะไปสุดลงนะคนเบิ่งสุด คน เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องมานาได้ไปกับพ่อวะ คุณพ่อคนในคอนเทนต์อะไรได้แทบชอ
<laughs> วันนี้รวมทรงพระเอกน้อยกับพระเอกใหญ่
เบิด
อุ้ยเบียร์กันยัง
ครับผม
เบียร์ก็เหลือนะ
เนาะเป็นตะเทศแต่เกี่ยวเขาเอาไปกินหมูแรงเนาะ
นี่ได้ได้นี่ได้แค่นี้คุณน้ำม่วงน้ำตุ่มน้ำโคก
อุ้ย คุณจะซื้อบ่ซื้อเลย
บักม่วงก็มีอีกเห็นบ่กับแก้มครบเลยบ่ต้องได้ซื้อหยัง
โอ้บักงวง บักตัวดินแล้วแต่เปลือก อันนี้คุณพ่อแล้วก็ตักเอา อาทิตย์เหลือได้กระบอกแล้วก็ยกก่อนได้แล้วจังเก็บ เนี่ยว่าคนสิบ่หลายคนก็หลายอยู่เออคน
โอ้มันอ้อมอ้อมกว้างไกลแฮง
อ้อมกว้างแห้ง
แม่น ที่เห็นอ้อมกว้างๆคือเพิ่นต้องการลานลานเบียร์
อ่า
คือนี่ลานเบียร์แบบหลายลานเลย ขายแต่เบียร์นี่ก็
แม่นครับขายแต่เบียร์ก็ได้
พอแห้งแล้ว ไปแล้วรถห้องน้ำ
อ๋อรถน้ำมัน
ไปอยู่ข้างรถเจ้าของ
บ่ต้องไปที่ยากขี่ไปกะที่ไปเลย
ไปเป็นน้ำชา
โอ้ยน้องมานะครับ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวอันทายเอาน้องมานะก่อนแม่แม่หนูน่ะบอกแต่ว่าให้แม่น่ะทายน้องมานะหลายๆเด
ข้อบคุณครับถ่ายได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออได้แล้วแคปได้แล้วหนึ่งสองสาม นี่จ้า
ตอนเย็นเจอกันไหมครับเนี่ย
ไป
โอเคครับ แล้วก็เราค่อยมาพูดคุยกัน มันหนักมาตอนนี้
<laughs> หนักยังลูกหนักเงินบ่ลูก
มันหนักกระเป๋าเงินวันนี้ไม่ค่อยหนักเงินปันใดนะ
<laughs>
เงินบ่ค่อยหนักปันใดเลยมัน
เงินบ่ค่อยหนักปานใดผู้ใดก็อยากหนักอยู่เดะเงินนี่เนาะ
อยากหนักอยากหนักว่า
ครับเออครับ
เคยขี่ โอ้ยได้นั่งรถ ได้นั่งรถฟอร์จูเนอร์
ฮะ ในหนัง Fortuner
เนี่ย
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าลูกนี่ที่ไปกับพ่อวัด
หลายครั้งแล้วรถพ่อวัดแต่ว่านั่งแต่รถพ่อวัดแล้วไม่เคยนั่งรถพ่อเกียร
บ่ อ๋อ
แต่นะครับเก็บของก่อน
ไปลูกไปเก็บของเลย
เพราะว่ารถพ่อกับสมารถลูกนะ
บาด
คือกันนะ
ระวังหลงกันเด้อลูกนะ
แง่มาเลยเฮ้ย
ระวังหลงกันเด้อลูกหรือร่วมหรือร่วมยอดเลยบ่
ร่วมยอด
น่าจะเอาของพ่อไปนั่งมันนะ
<laughs> ของพ่อไป
เนี่ยอันนึงก็ยัง
อืมเอา
เพราะว่าเอากลับไปเหรอมันจะไม่ตึงอะไร
วันนี้จะไปพักไหน
ใกล้ๆงาน
ใกล้ๆงานเนาะ
ใกล้ๆงาน
โอ้แอร์มันคือไม่เย็นฉ่ำแต่ว่าท่านติดเครื่องอยู่พุ่นเนาะ <laughs> หมอกลงลูกหมอกลง วันนี้มานะไปกับ พ่อวัดวันนี้ฮะ
หายห่วงครับไปกับพ่อวัดนะ
ครับผมเอา ลอยกว่ากิโลลูก หน้างาน ไปพักแถวเขื่อนก็ได้อ้าว ส่งลูกชายครับพี่น้องครับ
ขอบคุณ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
ครับผั
บ
ม
ขอบคุณครับ
ฮะ อิหยังเกาะ ไปหยัง รถวัดบ่ บ่แม่นรถวัดเด้นี่
รถผู้ใด
รถพระเอกเด้นี่ เออแน่ว่ารถวัดมาจากวัดไหน <laughs> หมอกลงแห้งพี่น้องครับบรรยากาศอากาศเย็นมื้อนี้รู้สึกว่าตื่นเช้ามาสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามื้อนี้ถือโอกาสเนาะส่งพระเอกหน่อยครับพระเอกไงครับพอกับลูกครับวัดศิวดลมานะครับผม ตอนนี้เพิ่นพร้อมจะเดินทางครับ เอา ทั้งในผลกัน ป๋าหมดครับ ป๋าหมดป๋าหมดออกมาแล้ว เอา กับรถลูกสาวลูกสาวมานำป๋าหมด ครับออมแอม คือเจิดไปทางพุ่นออกหูนี่ตัว <laughs> หรือว่าสิเจิดออกไปทางพุ่นมาโอ้ไปทางพุ่นแล้วไปครับมีมีมีหูออกอยู่มีปองออกอยู่ ครับผม
อันเอาโฮมมาฝนมาตกก็เลยแบบว่า
ฮะ
ก็เลยใส่เพราะว่า
ใส่เลยบ่ ฮะ
แสง ยู วี มันออกแล้วเพราะว่าแดดเริ่มออก้แล้วเราก็เริ่มกางร่มมันร้อน
โอ <laughs> เข้าใจเปล่า <laughs> เข้าใจเปล่า
ก็อุตส่าห์แบบเอาร่มมาแล้วเนาะเอาโฮมมาก็ต้องใส่เป็นประโยชน์
โอ้เอา แสดงว่าแสดงว่าเมื่อเมื่อคืนนี่บ่ได้กลาง
เมื่อคืนบ่ได้กางเสียใจแห้งฝนมาตก
เอากลางกลาง
อุตส่าห์เอาโฮมบักไงมากตัว
เออเอากลางน้ำหมอก
กางตอนเช้าเพราะว่าแสง ยู วี ออกแล้วแดดออก
เออกลางน้ำหมอก น้ำหมอกย้อย
เขามีเงินโอ๊ต เขามีเงิน บอกถูกครับถูกครับ ถูกครับ
ปลากลัวกสิมารถสันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หมอลำเลิกแล้วคือเป็นสีมิดมิด
อันเบียร์ดีครับขวดหกสิบบาท เก่งแล้ว อันอย่างแล้ว
มันแจ้งแล้ว
เอาบ่ เอา
เออ
ว่าขาขอพี่กันว่าก็อย่าตำปูมันนี่ก็ขาพี่
เอาเบียร์อันเอากระป๋องซะ
พริกอย่างเดียวบ่ว่าบ่เขือบ่ ไปแล้วขยะขยะไปแล้ว ขยะขยะไปแล้ว ปาดอู้ ว่าแม่นดารา จากประเทศนอกครับพี่น้องครับปุ้ย โอ้ผมบ่เคยเห็นผู้ใดหล่อส่ำเจ้าจักเทื่ออีหลีเด้ เออ คือสุดยอดใช่ปะพระเอกเฮาครับ โอ้ย เกิดมาชาตินี้บ่เสียชาติเกิดเนาะพระเอกเนาะ เออสุดยอดอีหลี เอาน้องเอมมี่ วันนี้ย่างไกล
อันนี้ยังไก
ออกกำลังกายยามมื้อเช้าลูก
มันเป็นยังกัน
จังว่าหั่นติละเอ้าบ่รู้คือกัน
ทำไมน้องมานะได้ไปกับแม่ลุง ทำไมน้องมานะได้ไปกับ
<laughs> เนี่ย ลูกแทบช็อกอีกแล้ววันนี้ โอ้ยอุตส่าห์ส่งขึ้นรถแล้ว เหตุการณ์พลิกผัน เหตุการณ์ผันแปรพี่น้องครับ <laughs>
เอาเอามาไว้แม่สิไปใส่
สิเปลี่ยนรถบ่ขึ้นรถบัสก็พอไปเลยยังล่ะ อืม
มอทำมาวันนี้หน่อยมันเขาโทรศัพท์ก่อน
พ่อกันค่ะพ่อกัน
มันลดราคา ลดราคาเซลล์จากห้าสิบก็เลยต่อเหลือสี่สิบบาท ก็เลยซื้อสองสอง
อ่าพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอการติดตามยังบ่รู้ว่าลูกสิไปกับคันใดนะพี่น้องครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ